ก่อนอื่นต้องกราบขอบคุณทาง ศูนย์จิตอาสาจังหวัดขอนแก่นโดยท่านดรสมศักดิ์จังตระกุลนะครับที่ ได้ เลือก สถานที่ศึกษาดูงานจิตอาสาภาคประชาชนนะครับ โคกหนองนานะครับครูโคกหนองนาครูนะครับอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับ ในการเป็นสถานที่ศึกษาดูงานของผู้เข้าอบรมในในคราวครั้งนี้นะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับเป็นสถานที่ที่ ผมเองนะครับ ได้ ได้ใช้ ที่ผืนนี้นะครับซึ่งเป็นที่มรดกนะครับ ตกทอดมาบนเนื้อที่ประมาณสามสิบไร่ นะครับในการที่จะทำเป็นโคกหนองนาครูเป็นโมเดลนะเพื่อที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ ให้กับชาวบ้านนะครับตลอดจนผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาเรียนรู้นะครับ จากที่แรงบันดาลใจนะครับในการ ทำโคกหนองนาโมเดลครั้งนี้เนี่ยนะครับ ก็จากที่ผมเองนะได้ ไปเรียนเรียนนะครับได้มีโอกาสได้ เข้าอบรมจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ นะครับนะ รุ่นหก รุ่นสองปีหกสองนะครับหลังจากนั้นมาผมก็ได้กลับมาแล้วก็ได้พัฒนาที่ดินผืนนี้ซึ่งก่อนหน้านั้นได้เป็นที่นานะครับ เป็นที่นา เป็นที่นานะครับ ซึ่งก็ได้นำความรู้ที่ได้จากการศึกษาเนี่ยมา ออกแบบนะครับซึ่งก็ <coughs> ในตรงนี้เนี่ยนะครับโดยเขตอำเภอหนองสองห้องเนี่ยนะครับก็จะมี โดยเฉพาะพื้นที่ตรงนี้ก็คือเรื่องน้ำเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดนะครับก็ได้มีการวางแผนในระบบน้ำโดยโดยบนเนื้อที่เนี่ยนะครับประมาณ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพื้นที่กักเก็บน้ำที่ใช้ตลอดแปลงนะครับซึ่งใช้เวลาในการพัฒนามา สามปีนะครับสามปีนะครับ ซึ่ง ภายใต้ หลักคิดหรือ concept ที่ว่าคือตามรอยพ่อสานต่อวิถีบรรพชนนะครับซึ่งตามรอยพ่อก็คือ องค์พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับส่วนสานต่อวิถีบรรพชนก็คือก็คือ ก็คือวิถีของชาวบ้านนะครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะครับที่เป็นเจ้าของที่ดินผืนนี้แล้วก็ยกให้นะครับแล้วก็พัฒนาจน จน ได้ทำมานะครับซึ่ง สามปีที่ทำมาเนี่ยนะครับก็ทำให้ เกิดหลายสิ่งหลายอย่างที่นี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นฟู้ดแบงก์ของครอบครัวนะครับของญาติๆนะครับ ก็แทบจะไม่ได้ซื้ออะไรสักอย่างเลยในนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักอะไรต่างๆนะผลไม้นะกล้วยนะครับ กล้วยก็ประมาณสักสี่ร้อยกอนะครับก็มีหน่อไม้นะครับมีหน่อไม้ หน่อไม้ก็มีไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งก็ประมาณ สามสี่ร้อยกอนะครับไผ่กิมซุง นะครับก็คืออาหารที่เราชอบเนี่ยแหละครับนะนอกจากนั้นก็ ก็มีความตั้งใจที่จะคืนความสมบูรณ์ให้กับ ให้กับสังคมนะครับเนื่องจากว่า ในสภาพแวดล้อมทั่วไปนะก็ก็ในเรื่องของ อาหาร ไม่ว่าจะเป็น กบปูอย่างเงี้ยนะครับก็เลี้ยงปูนะครับแต่ก็เพื่อที่จะให้ขยายพันธุ์นะครับเพื่อที่ให้เขาได้ออกไข่ออกลูกออกหลานที่ก็จะได้คืนสู่สังคมนะครับอย่างกบอย่างนี้ก็เหมือนกันเลี้ยงกบก็ประมาณ สี่พัน กว่าตัวนะครับสี่บ่อ พอโตขึ้นก็ ปล่อยให้เขาไปตามธรรมชาตินะครับได้ออกลูกออกหลานนะครับเท่าที่ทำมาปีที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าในช่วงฤดูวางไข่ของกบเนี่ยนะครับฝนตกใหม่ๆกบออกเต็ม ท้องนาก็มีความ ภูมิใจนะครับ แล้วก็ไม่เคยที่จะเสียดายว่าเขาจะ ไปที่ไหนนะครับเขาจะกระโดดไปไหนก็สุดแท้แต่นะครับก็เป็นเรื่องที่เรามีความตั้งใจอยู่แล้วนะครับนอกจากนั้นก็จะมี อ้อยนะครับอ้อย คั้นน้ำนะครับซึ่งได้รับความกรุณาจากท่านสมใจวิเศษทักษิณผู้ช่วยปลัดกระทรวงศึกษาธิการท่านได้กรุณาเอาพันธุ์มาให้นะครับ หรือแม้แต่ไก่ก็มีพรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับเอามาให้นะไก่พระนเรศวรอย่างเงี้ยนะ พันเอกดรสุริจิตชัยมหาธรรมก็เอาไก่มาให้นะครับนะ คุณครูเฉลิมชัย นะครับพันธุรักษ์ครูขอนแก่นวิทย์ก็เอาไก่ต๊อกมาให้อย่างเงี้ยนะครับก็เห็นความตั้งใจเราก็ อ่าก็ที่จะให้คืนให้สังคมก็มีพวกพวกเพื่อนฝูงก็หมายความว่าสิ่งที่ลงทุนนะทุกวันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นน้ำจิตน้ำใจจาก เพื่อนพ้องน้องพี่ที่กรุณานะครับได้นำสิ่งเรานำให้อาจจะเป็นเห็น ความตั้งใจเห็นเจตนารมณ์ของเราว่าไม่ได้คิดที่จะ ขายนะครับเก็บไปขายไปจำหน่ายอะไรเราคิดว่าเราผมเองรับราชการครูนะครับ ราชการเลี้ยงผมมานะครับ โดยบุญญาบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับราชการเลี้ยงผมมาแล้วก็ผมได้มีโอกาสเข้าอบรมในหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ก็มีความซาบซึ้งก็ก็มีความมีความมีจิตจำนงที่แน่วแน่นะครับในการที่จะสานต่อนะครับ สิ่งที่พระองค์ท่านได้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  ทรงมี ได้ดำริขึ้นนะครับแล้วก็ทรงพระองค์ท่านได้ทำตัวเป็นแบบอย่างผมเองก็ในฐานะที่เป็นจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ก็จะสานต่อแล้วก็ทำให้เกิดความยั่งยืน ให้กับครอบครัวตลอดจนสังคมนะครับนะและเป็นสถานที่ศึกษาดูงานนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทางจังหวัดขอนแก่นนะครับได้ได้นำคณะผู้เข้าอบรมนะครับทราบว่าเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบล นะครับโดยศูนย์จิตอาสานะครับผมเองในนามของ จิตอาสาคนหนึ่งนะครับก็มีความภูมิใจและและมีความตั้งใจที่จะ ที่จะสานต่องานตรงนี้ของพระองค์ท่านไปตราบชั่วตัวเองจะ ไม่จะจะมีมีแรงที่จะทำได้นะมีแรงที่จะทำได้ก็ขอบคุณ ครั้งหนึ่งครับครับสวัสดีครับ